สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ ตัว เขาเรียกว่า Step Down จาก 7 ถึง 20 โวลต์เนี่ยลงมาเหลือ 5 โวลต์ สูงสุดอยู่ที่ 3 แอมป์ที่เขาระบุไว้นะครับ จะมาลองดูว่า จะเป็นอย่างไร โดยเขามีหัว USB 2 หัว แล้วก็ผมก็จะทำ เป็นสลีป เสียบเข้าที่ขั้วแบตให้ นะครับ ถ้าสนใจก็ สั่งซื้อกันได้ หรือว่าสอบถามได้นะครับ การใช้งานไม่ยาก ฮะเรามีแบตอยู่แล้วเนี่ย แบต 12 โวลต์เนี่ย เสียบเข้าไปเลย แดงก็เข้าบวก ดำก็เข้าลบ แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นสาย USB ของ สายชาร์จมือถือเรา จะเป็น iPhone หรือว่า Android ก็ได้ นะครับ ลองชาร์จดูแล้วก็โอเค ถือว่าโอเคเลยครับ ทีนี้เราก็ จะมาดูกระแส ว่ามันวิ่งเข้าไปเท่าไหร่ มันเข้าก็จริง แต่ว่ามันเข้ามากเข้าน้อยเราไม่รู้นะถ้าเกิน 500-600 มิลลิแอมป์ผมว่าก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะ โดยใช้มิเตอร์เป็นตัวเช็คแล้วกันนะครับ ตั้งไปที่ แอมแปร์ แล้วก็ ย้ายสายมิเตอร์ให้เรียบร้อยนะอยู่ตำแหน่งเช็ค กระแส เราจะดูว่ามันวิ่งเข้าไป ใน ระบบ ทั้งชาร์จทั้ง step down เนี่ยเท่าไหร่ นะครับ ก็ตีเสียไว้สักประมาณ 20-30% นี่ตีไว้อย่างเยอะเลย นะฮะ เนี่ยเริ่มแล้ว โอ้ ได้ 700 73 21 ก็อยู่สักประมาณ 680 มิลลิแอมเอ้ย 680 มิลลิแอมใช่ หรือว่า 0.68 แอมป์ โอเค ถือว่าชาร์จเร็วนะ ชาร์จได้เร็วครับผม แล้วไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยเป็นไฟที่นิ่งนะ ผมแนะนำว่าไม่ได้ทำให้ โทรศัพท์เราเสียหายแน่นอนครับผม ขอบคุณครับ